นี่คือชายที่มานอนเฝ้าชายแดนไทย และคอยจดบันทึกการไหลของน้ำบริเวณสันปันน้ำไทยนำเทคนิคและวิธีการที่ได้รับการยอมรับเพื่อวิเคราะห์และเขียนรายงานต่อศาลโลก เขาไม่ได้ทุ่มเทเพื่อปกป้องไทย แต่ทุ่มเทชีวิตเพื่อปกป้องความจริงและรักษาความยุติธรรมของเส้นเขตแดนทางธรรมชาติ และชายที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาของแผนที่ดิจิทัลยุคใหม่ นี่แหละคือคนที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ยืนยันว่าสันปันน้ำมีความชัดเจน เขาพระวิหารอยู่ฝั่งไทย ศาสตราจารย์ดรเฟรดริก แอคเคอร์แมน ผู้ชายที่ถูกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่ง Modern Photogrammetry ผู้เชี่ยวชาญฝ่ายเทคนิคที่ฝ่ายไทยเชิญให้ตรวจสอบสันปันน้ำจากภาพถ่ายทางอากาศ ศาสตราจารย์ดรเฟรดริก แอคเคอร์แมนเดินทางมาเมืองไทยพร้อมผู้ช่วยอีก 15 คน เขาใช้เทคนิค Strip Triangulation และ Bundle Block Adjustment เพื่อวิเคราะห์เส้นแบ่งเขตแดนตามภูมิศาสตร์จริง เพื่อเฝ้าดูตลอดแนวสันปันน้ำเมื่อฝนตกลงมาน้ำไหลไปทางไหน ใช้เวลาถึง 10 วันจึงเขียนรายงานโดยละเอียด ผลการศึกษาของเขายืนยันว่า Annex 1 Map ของฝรั่งเศสไม่ได้ทำตามหลักสันปันน้ำตามสนธิสัญญา 1904 อีกทั้งยังเป็นผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการสถาบันคนแรก Institute for Photogrammetry University of Stuttgart เป็นบุคคลที่ทั่วโลกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่ง Photogrammetry ยุคดิจิทัล เชี่ยวชาญการทำแผนที่ด้วยภาพถ่ายทางอากาศ Photogrammetry เขาคือผู้วางรากฐานเทคนิค Block Adjustment และ Bundle Block Adjustment ซึ่งใช้ในคดีพิสูจน์แผนที่ พัฒนาโปรแกรม Match At PAT M PAT B ใช้ใน Photogrammetry ร่วมกับ GPS เป็นเทคนิคสมัยใหม่ของ Strip Triangulation ที่เขาใช้ในปี 1961 เพื่อฝ่ายไทย เชื่อว่าเขาได้ใช้เทคนิคจากงานวิจัยของตน ในการพิสูจน์พื้นที่ระดับสันปันน้ำจากภาพถ่ายทางอากาศที่มีความแม่นยำสูง High Accuracy Laser Profiles ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ เวียนนา มอสโก ได้รับรางวัลระดับสูงจากวงการแผนที่โลก เช่น ISPRS ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยระดับโลกหลายแห่งได้แก่ Helsinki University of Technology Vienna University of Technology Wuhan University จีน Moscow State University of Geodesy and Cartography ได้รับรางวัลดร EHH จากมหาวิทยาลัยแฮนโนเวอร์ปี 1995 เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคม ISPRS และสมาคมวิชาชีพในอังกฤษและสหรัฐ และทั้งหมดที่ผมพูดมา นี่คือชายที่มานอนเฝ้าชายแดนไทย และคอยจดบันทึกการไหลของน้ำบริเวณสันปันน้ำไทยนำเทคนิคและวิธีการที่ได้รับการยอมรับเพื่อวิเคราะห์และเขียนรายงานต่อศาลโลก เขาไม่ได้ทุ่มเทเพื่อปกป้องไทย แต่ทุ่มเทชีวิตเพื่อปกป้องความจริงและรักษาความยุติธรรมของเส้นเขตแดนทางธรรมชาติ และชายที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาของแผนที่ดิจิทัลยุคใหม่ นี่แหละคือคนที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ยืนยันว่าสันปันน้ำมีความชัดเจน เขาพระวิหารอยู่ฝั่งไทย สรุปผมแค่เชื่อผู้เชี่ยวชาญระดับโลกที่ไม่ใช่นักการเมือง หรือข้าราชการไทยประเภทพูดไปแต่ไม่เปิดเอกสารจริงโชว์ ผมแค่เชื่อสิ่งที่นำไปโต้แย้งในศาลโลก การรายงานความจริงทางเทคนิคภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิศาสตร์พื้นที่ และแนวน้ำไหลตามธรรมชาติทั้งหมดที่ศาสตราจารย์ดรเฟรดริก แอคเกอร์แมนแถลงต่อศาลแม้จะไม่ทำให้ไทยชนะ แต่สิ่งหนึ่งคือศาลโลกที่ถูกล็อบบี้ล็อกชัยชนะให้ฝั่งกัมพูชาด้วยเหตุผลว่าไทยไม่เคยโต้แย้งเรื่องแผนที่ แต่เพราะคำแถลงที่ชัดเจนและรายละเอียดลึกซึ้งของศาสตราจารย์ดรเฟรดริก แอคเกอร์แมนทำให้ศาลไม่กล้าระบุพื้นที่อื่นยกเว้นใต้ปราสาทกับรอบปราสาท และเป็นบุคคลที่ทั่วโลกยอมรับยกย่องและให้เกียรติว่าเป็นบุคคลที่ต่อสู้ เรียกร้องความยุติธรรมให้ประ